ก็มาพบกับ JR Holmes Channel กันอีกครั้งนะคะ ยังอยู่กันที่ Fatal Frame 5 Chapter 7 Part 2 ตอนนี้เรา ครั้งที่แล้วเราเพิ่งเผชิญกับเจ๊โยงมา แล้วก็ได้เจอกับบันทึกของฮิโซกะ เรื่องที่เธอมาตามหามิกุ แม่ของมิอุเนาะ นี่ไปสู่ยอดเขาสนธยา นี่เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมนะ เอาใหม่ โอ้โห ไม่ทันแน่เลย เดี๋ยว ถ่ายก่อนนี้ เด็ก โอ้ย ไม่ได้อ่ะ ไม่ทัน เด็กน้อย ไม่เป็นไร ทีนี้เรา ขึ้นไปตรงนี้สินะ ขึ้นไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้มันทะเลสาบ วายชีวาใช่ไหม ทะเลสาบสิ้นชีพ <laughs> ไม่ โอเค ไปทางนี้ก่อน ในศาลเจ้ามีรูปปั้นคล้ายจิโซนั่งอยู่ และมีรูปปั้นเล็กๆตั้งอยู่โดยรอบ เราไปทางนี้บ้างสิ มีอะไรไหม เสียงเหรอ เสียงอะไรอ่ะ อะไร เด็กไหน มีของแน่ๆ อุ้ยอุ้ยแน่ หลุดหลุดอย่า โอเค ศาลเจ้าเบื้องหลัง เด็กกำพร้าหลงทางจะถูกเรียกให้ขึ้นเขาโดยพระอาทิตย์ตกดิน ถูกเรียกโดยพระอาทิตย์ที่ข้ามสู่แดนแห่งความตาย ข้ามไปยังโลกวิญญาณ พวกเขาจะข้ามสู่โลกวิญญาณเพื่อไปเล่นด้วยกัน เราจะระลึกถึงพวกเขาด้วยการใช้หุ่นตัวแทน หุ่นตัวแทนอีกแล้ว อืม มีผ้าสีขาวผูกกับต้นไม้โบกในสายลม บางทีอาจหมายถึงเขตแดน อืม ในฟิล์มซีโร่อีกแล้ว อืม มีตุ๊กตาบางตัวหายไปจากกลางชั้น ต้องมีคนเอาไปแน่ กล้องมีปฏิกิริยากับบางอย่าง มีบางอย่างในรูปถ่าย มีรูปปั้นในศาลเจ้าเล็กๆ ฉันเห็นอะไรขาวๆอยู่ข้างหลัง อืม มีรูปปั้น5อันเรียงกัน มีบางอย่างอยู่ตรงกลางด้านหลัง บนหลังคา มีบางอย่างอยู่บนนั้น ดูเหมือนเป็นสถานที่บนยอดเขาสนธยาแห่งนี้ ต้องลองเช็คดู โอเค เรา มีตุ๊กตาบางตัวหายไปจากกลางชั้น อันนี้ไปแล้ว แสดงว่าเราต้องไปถ่ายรูปตามสถานที่ที่เราเห็น เมื่อครู่นี้นะ ก่อนอื่นเลยบนหลังคาเนี่ยน่าจะตรงเนี้ย ก่อน เนี่ย นั่นไง ได้ไหม โอ้ย โอ้ย น้องหาย เดี๋ยว เดี๋ยว น้องหายไปก่อนน่ะ เอ้ย มีอะไรแดงๆ เอ้ย โอ้ เอิ่ม ไม่ค่อยซุ่มเลยอะ ยังไงวะ มาไงเนี่ย เข้าเฟรมดีๆเลยไหม <laughs> พอเราโฟกัสเข้าไปใกล้ๆเราก็จะได้ยินเสียงผี ไปไป อืม อืม อ้าว ตายแล้วตายแล้ว ได้ไหม โอเค นอนหาย นอน <laughs> เอ้ย ไม่ได้นะนอน เดี๋ยว เดี๋ยว น้องหายอ่ะ น้องจ๋า ออกมาก่อนเร็ว เอ้ย เอ๊ะ นั่นไง นี่ เรียบร้อย ผีทิ้งตุ๊กตาเก่าสวมผ้าแดงที่ถูกแขวนตอนมันหายไป น่าจะเป็น ตุ๊กตาที่เราต้องเอาไปคืนในชั้นเมื่อกี้ละมั้ง ภาพถัดไป มัน น่าจะเดี๋ยวนะ อันแรกมันบนหลังคาเนี่ยรูปปั้นจิโซใช่ไหม มีรูปปั้นเรียงกัน5อัน อ๋อ มีในศาลตรงนี้ด้วยนี่ ไหนน้องอยู่ไหน น้องออกมาก่อนเร็ว แน่ เราเห็นขาวๆนั่นน่ะ นั่นน่ะ ไม่ติด มันถ่ายไม่ติด มันไม่ติดอะ ออกไปดิ เอ้ย น้องออกมาก่อนเร็ว เออ ได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่มี เออ เฮ้ย น้องออกมาก่อนเร็ว ถ่ายติดยากจังวะตัวนี้ นะ แหม นี่ ไม่ติดอ่ะ เดี๋ยว คือเราจะต้องหมุนเลนไปเรื่อยๆด้วย หมุน เราต้องอยู่ระยะนี้เหรอ แน่ เหมือนน้องก็จะโผล่หน้าออกมาอยู่นะ หรือเราต้องรอให้น้องโผล่หน้าออกมาก่อนเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ทัน ไม่ทันน่ะ มันเลย เอา เฮ้ย ดีๆดี ขอหนึ่งภาพ หนู เอา แหม มาแอบดูเราไปหรือยังด้วยนะ เอ้ย ได้แล้ว เรียบร้อย โอเค ไป ทีนี้ก็เหลือรูปปั้นที่ตั้งเรียงกัน5อันใช่ไหม มันน่าจะอยู่ฝั่งตรงนี้แหละ อ่ะ ฮิโซกะมาทางนี้ แปลว่าเราต้องมาทาง ยอดเขาทวาย ยอดเขาสนธยา เราวิ่งมาทางนี้ก่อน รูปปั้น รูปปั้น แอ่ ใช่ไหม ในแถวนี้ นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว ข้างหลังเราเนี่ย ไหน ไหน น้องอยู่ไหน เอ๊ะ เห็นแล้วขาวๆ โผล่มาก่อนเร็ว อันนี้ถ่ายง่าย มันจะครบแล้ว เราจะวิ่งไปวางหุ่นตัวแทนก่อน ไม่ใช่ศาลนี้มั้ง ไปทางอื่นก่อน เอา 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 อ่ะ ไป <chuckles> คุณคืนหุ่นตัวแทน ครบทั้งหมด แล้วก็ได้เลนส์รีเวิร์สมา ซึ่งจะเพิ่มจำนวน point ที่ได้จากการถ่ายภาพในเวลาสั้นๆ แล้วก็บอกวิธีใช้ก็คือใส่ เลนส์แล้วก็กดสี่เหลี่ยม เล่นรีเวิร์ดเหมือนรอบที่แล้ว JR จะไม่ได้นะคะ แสดงว่ารอบนี้คือได้มา นี่ มันคือเลนนี้ ไม่เคย ไม่ ยังไม่ได้จริงๆด้วย นี่เพิ่งได้ แสดงว่าเลนสีเขียวนี่ก็อาจจะพลาดไปอีก2เลนก็ได้นะ เป็นไปได้ ก็จะมีจุดที่เก็บตกแบบนี้อยู่ นะคะ เอากดผิด <laughs> เปิดเข้าเปิดออกเอา ทีนี้ก็ไปตามฮิโซกะแล้วกัน จะเดินเข้าไปตรงทางเดินข้างๆเมื่อกี้ ขอเปิดแมปก่อน น่าจะเป็นทาง เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีไหม เออ ตรงนี้แหละ ใช่ โอเค เข้านี่แหละ ยายแม่มด เฮ้ย เอาโดนขังเฉย เดี๋ยว เดี๋ยวยายแม่มด เปิด เปิด มึนกับกระจกพักเดียวเอง <laughs> โอ้โห ไม่ค่อย เธอก็ต้องกลายเป็นเสา อ๋อ มันหาเสาอยู่นี่เอง เออ เห็นบอก เดี๋ยว บอกอยู่ว่าเสาไม่พอใช่ไหม เฮ้ย ยายแม่มด แน่ โดน เมทัลเฟรมด้วย <laughs> จัดไปเลยป้า <laughs> ออกมาได้แล้ว เสร็จ เฮ้ย หน่อยแน่ รอคนมาขังนี่หว่า <laughs> อย่า เขาไม่ได้เต็มใจ ฮะ ฮะ ยายแม่มด เที่ยวบังคับข่มขู่ชาวบ้านให้มาเป็นเสา ไม่แปลกใจเลยภูเขาเต็มไปด้วยวิญญาณร้าย เนี่ย ได้ไหมได้ไหม ถ่ายไปก่อน เฮ้ยเอาโอ้โห ยายแม่มด <laughs> วิ่งมาข้างล่างนี่เองเดี๋ยว ไม่ทันสังเกตแป๊บนึงนะ จุดดำๆนี่คืออะไรก็ไม่รู้อะถ่ายไปก่อน น่าจะคล้ายๆกับดวงไฟของตะลุงเต็มยศแหละ เอาอีกแล้ว แต่ดวงไฟของยายแม่มดนี่เคลื่อนที่ช้ากว่า เพียงแต่ถ้าโดนน่าจะหนัก เอาโอ้โห กระโดดจับ2ครั้งติด ยายแม่มดทำคอมโบด้วย <laughs> หยุดนะ ห้ามจับ ดับเบิลกระโดดจับ ยายแม่มด แน่แน่แน่ ตกเฟรมไม่แน่ติดด้วยเป็นไงล่ะจัดไปเลย เออ เอาอีกไหม เอาอีกไหม จริงๆเรามัวแต่ประหยัดฟิล์มไปหรือเปล่านะ จะแทบไม่ได้ใช้ฟิล์มซีโร่เลย แน่ มาแล้วมาแล้วอุ้ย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  แน่เรียบร้อยเสร็จแล้ว ติดไหมติดเออเฮ้ยโอ้โหประชิดไป ยายแม่มดประชิด อย่าโอ้โห เห็นหน้าชัดเจนเลยเมื่อกี้ฝันร้ายแน่ <laughs> เออ รวมกันให้ครบสิจะได้ติด เอา ชัตเตอร์ชั้น แน่ นี่ติด Fatal Frame ไปเลยเรียบร้อยจับทีนัก <laughs> แน่ ทิ้งอะไรไว้ด้วย ไดอารี่สีดำอาจเป็นของหญิงชรา เราต้องสร้างเสาเพิ่ม เสาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังพังทลาย น้ำสีดำจะไหลทะลัก ต้องกักเก็บน้ำสีดำไว้ก่อนที่เสาขนาดใหญ่จะละลายไป บันทึกที่มีลวดลายน้ำเขียนด้วยลายมือสวยงาม ฉันกลายเป็นมิโกะแห่งศาลเจ้าหลังจากรอดจากน้ำท่วม ฉันอยู่ในสภาพกึ่งตายตอนตื่นขึ้นคนเดียวท่ามกลางศพ ฉันเห็นบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น นั่นคือสิ่งที่ฉันจำได้ ฉันชำระร่างกายและเมื่อมาถึงภูเขาฉันถูกรายล้อมด้วยเสียงแปลกๆ ต้นไม้พูดได้หินกระซิบ สายน้ำร้องไห้ เสียงสะท้อนจากผู้สวดภาวนาในอดีตสะสมกันมาเรื่อยๆ เวลาเดินไปช้าๆ และฉันมองดูแต่ละชีวิตร่วงโรยเหมือนสายฝน แล้วเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงใบไม้ทุกใบก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้น ภาพแห่งความตายปรากฏขึ้นบนตรงหน้าฉัน ฉันได้กลิ่นคาวของความตายที่แทบกระอัก ฉันถูกบอกว่ายังต้องฝึกฝน ฉันอยากหนีไปทันทีที่มาถึง แต่ฉันไม่มีบ้านให้หนีกลับไปได้ ไม่ว่าไปที่ไหนก็เหมือนเดิม ในตอนท้ายฉันก็โดดเดี่ยว ได้รับโบเรนที่ทำให้เกิด damage 2ครั้งจากการถ่ายรูปครั้งเดียว อันนั้นเราได้มาแล้วนะคะ ครั้งก่อน เอาอีกแล้ว นี่ก็ จับจังวะ <laughs> นะ นี่คือจะโดนทุกอันเลยไหม เอาอีกไหม เราไม่เปียกนะ ไม่เปียกไม่ต้องหลอน ตรงนี้มีของไหม ไม่มี เผื่อไว้หน่อย เผื่อมีอะไรโผล่ออกมา <laughs> กระทันหัน ต้องหาเสาใหม่ เจอฮิโซกะละ ไม่ หมายถึงว่าเจอร่องรอยของฮิโซกะ คือยายแม่มด เป็นเสาเองเลยดีไหม ดูซิจะแข็งแกร่งแค่ไหน เผื่อค้ำยันได้ทั้งภูเขา อะไร มันเข้าไปได้ใช่ไหมเนี่ย มันเข้าไปได้ใช่ไหม มันหลอนน่ะ ดูนี่มืดเฉยเลย มีหมอกลงด้วย อะไรอะ Play Heaven เหรอ <laughs> ไม่ได้ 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 อ่ะ
Hisoka!
ฮิโซกะ อ้าว โดนล่อมากลางทะเลสาบซะแล้ว
Hisoka? Huh?
Hisoka!
นั่นไง <laughs> เห็นมีใครก็หลอน เออ มาให้มันปกติกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอเจ๊อะ ยายคนนี้เนี่ย
Let us fall together.
จมไปด้วยกันเถอะ เอ้ย บอกนะต้องสู้เหรอ เดี๋ยว จำได้ลางๆว่ายังสู้ไม่ได้นี่ตัวเนี้ย เดี๋ยว แหม ขอถอยไปด้วยถ่ายไปด้วยแล้วกันนะ แชะ เอา นี่ไง ไม่ได้ผลจริงด้วย ขอหมุนกล้องไปเรื่อยๆ <laughs> หมุนกล้องไปเรื่อยๆแล้วกัน อย่าเข้ามาใกล้ ห้ามจับ จำได้แม่นๆเลยคืออย่าให้เจ๊จับตัวได้ ยายคนนี้ เฮ้ย เอาหลุด หลุดแล้วใช่ไหม โอเค ชายหาดก่อนหน้านี้ฉันคาดกับเธอเหรอ ต้องออกจากที่นี่ไปจากภูเขาเดี๋ยวนี้ ยูริตามรอยฮิโซกะไปที่ชายฝั่งทะเลสาบไวชิวาซึ่งหายไปในหมอก ตอนที่อยู่ที่นั่นมีหญิงสาวปรากฏขึ้น ร่างเงาสีดำแบบเดียวกับที่เห็นในรูปถ่ายของฮิโซกะ ใช้กล้องวิญญาณก็ทำอะไรเธอไม่ได้ ทางเดียวที่ยูริเลือกได้คือวิ่งหนี ยูริจำรูปแบบของประตูโทริอิขนาดใหญ่ที่ฝั่งตรงข้ามทะเลสาบในหมอกได้ หรือฮิโซกะจะมุ่งหน้าไปที่นั่น ประตูโทริอิก็คือประตูสีแดงๆที่เป็นเหมือนสร้างจากไม้อะค่ะ เหมือนซุ้มประตูอย่างนั้นอะ โอ้ แรงเอแฮะ โอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับ chapter 8 chapter 7 เนาะ chapter 7 part 2 รอบหน้าเรามาเจอ chapter 8 เป็นทีของเรนละ ดูซิว่า เรนจะเจอกับอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า chapter 8 สวัสดีค่ะ